ไปเปิดมาแล้วไปใครจะเข้าห้องบ้าง มาเร็ว มาเร็วสมจิต มาเร็วส่งเงินมา ส่งเงิน ส่งเงินพาน้องมานี่เร็ว ถุงทอง มาเร็ว ถุงเงินถุงทองมาเร็วเร็ว ตามมาห้อง ไป เข้าห้องนี้แล้วไป เราจะห้องเลยนะ ถุงเงินมาถุงทอง เข้าห้องเลย ไปถุงทอง ไปเข้าปิดประตูนะ เข้าไป ไป ไปสมเชงเข้า สมเชงเข้าไป สมเชงไปเข้าปิดประตูแล้ว เร็ว เข้าไปเร็ว ไปเข้าปิดประตู อ่ะสมเชงมา ไป เข้าไป เข้าไปสมเชง ไป เข้าไปจะปิดประตูแล้วเร็ว เข้าไหม ไป